สวัสดีครับพี่น้อง เดี๋ยวมันเห็นแปลกๆนะครับ ตำรวจเรียกรถจอด เรียกรถอย่างนี้ มีอะไรหรือเปล่า สวัสดีครับ นะ มีอะไรให้ดู สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม เป็นอะไรเอ่ย มีอะไรกันครับ สวัสดีครับ เป็นอะไรนะ
เขาร้องมาตกหล่น
อ๋อ ตกหล่นแล้วทำไงครับ
เราออกไปสั่ง
ฮะ
จะออกไปสั่งเขา
ออกไปสั่งใช่ไหม
ครับ
ท่านเป็น
ผมเป็นสารวัตร
ฮะ
สารวัตรผ่านมาพอดี
จราจรวะครับ
ครับดูงานจราจร
ดูงานจราจรใช่ไหมครับ อ๋อ นะครับ
สวัสดีค่ะ
คือสิ่งของตกหล่นเนาะไม่ปกคลุมใช่ไหมครับ อ๋อ นะครับ นี่คือเรียกรถ 18 ล้อ ไม่ปกคลุมครับ สิ่งของตกหล่นสารวัตรท่านบอกครับสภ.ปลวกแดงครับผม ว่าจะถามเรื่องอะไร ไม่มีอะไรครับแค่โบกรถ18 ล้อไม่ปกคลุมครับสิ่งของตกหล่นสารวัตรท่านบอก ท่านบอกท่านจะออกใบสั่งนะครับ นี่สรุปไม่ได้ออกใบสั่งนะครับ ไม่สรุปก็คือไม่ได้ออกใบสั่ง
ครับครับเตือนมันวิ่งไกลไง
อ๋อขอบคุณมากครับผม
วิ่งไปกบิน
ครับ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 อ๋ออ๋ออ๋อถูกแล้ว
มันมีมอไซค์
ครับถูกแล้วถูกแล้วครับ คือรถมันต้องมี สิ่งที่ต้องปกคลุมอะเนาะรถทรายครับ ครับขอบคุณครับ ผมก็ขอจบ ไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณมากที่มารับชมครับ ผมต้องขอจบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้ครับผม ครับ วันธนาทองทิพย์ครับผม